สนับสนุนโดย The New m u X Be Uncharted โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ Love Earth Not a Collection It's our mission.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการสุภาษิตชีวิตงามนะครับกลับมาเจอกับผมก๊อปปี้จิรธวัฒน์และแน่นอนครับเรื่องราวดีๆต้องท่านนี้ครับอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาสวัสดีครับพี่อีทครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สุภาษิตชีวิตงามหลายคนก็ติดตามนะครับเพราะว่านอกจากจะเป็นคำเป็นเรื่องราวที่ดีแล้วเนี่ยพอพี่อีทมายกตัวอย่างนำเรื่องราวเหล่านั้นมาทำให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับวันนี้ก็เช่นเดียวกันคุณผู้ชมครับเขาบอกว่ารักหากเพียงใช้เออรักหากใช้แต่เพียงแค่ความอดทนสักวันคงจะหมดไปแต่ถ้าหากรักด้วยความเข้าใจไม่ว่านานแค่ไหนก็ไม่มีหมดลง
อ่า จริงๆ
ครับ
พี่เคยพูดเสมอ
ครับ
ว่าเราจะรักใครสักคนหนึ่งเนี่ย
ครับ
เขาไม่ใช่คนที่ดีพร้อม
อ่า
นะคะ
ครับ
เขาเป็นคนที่มีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดี
ครับ
มนุษย์เราทุกคนมี dark side
อ่าใช่ครับ
นะมีมุมมืด
ครับ
ถ้าเป็นวิชาการละครจะเรียกว่า character flaw คือจุดบกพร่อง
Character for อาครับ
ของลักษณะนิสัย
อืม
เช่น รักมากไป หรือขยันเกินไป
อืม
หรือสงสารคนอื่นมากไปหรือเห็นแก่ตัวมากไปขี้ขโมยอะไรก็แล้วแต่
ครับ อืม
เขาเรียกเป็น character flaw
อา
นะครับ พระเอกนางเอกในละครเนี่ย
ครับ อืม
จะเป็นคนที่ทำให้เรื่องเดินเนี่ยด้วย character flaw นะฮะ
อื
อย่างถ้าเป็นหนังไทยเราสมัยก่อนเนี่ย
ม ครับ
นางเอกนางเอกของเราเนี่ย
อา
จุดบกพร่องคือไม่สู้
ไม่สู้ใช่
ใครจะโขก ใครจะสับ
ดีเลยทน
ทนได้หมด แล้วเรื่องมันก็เดินหน้าไป
อ๋อเข้าใจครับ
นั่นแหละคือ character flaw หรือบางทีเนี่ย
ครับ
character flaw บางคนก็คือเห็นแก่ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อือฮึ
หรือบางคนก็เป็นคนเก็บความลับไม่อยู่
ครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะรักใคร
อืม
อย่าไปคาดหวังว่าเราจะเจอ Mister Perfect Miss Perfect
อา
ไม่มีในโลกนี้
ไม่มีใคร perfect ไปเสียขนาดนั้นครับ
อ่า ทีนี้พอเรารู้ว่าเขามีจุดอ่อน
ครับ
มันอยู่ตรงที่ว่าเราเข้าใจจุดอ่อนและยอมรับได้ หรือเราทนกับจุดอ่อน
อ๋อมัน
ต้องระวังให้ดีนะ
มันมีคำว่ายอมรับกับคำว่าทนนะ
อ่าเราเข้าใจและยอมรับได้กับทน
ครับ
การเข้าใจและยอมรับจะ last forever มันจะอยู่อย่างนั้นแหละ
อยู่ยาว ๆ ไป
คือเข้าใจไปแล้วไง
ก็เข้าใจแล้วว่าเป็นแบบนี้
ยอมรับไปแล้วไง
อา ครับ
แต่ทนเนี่ยมันมีช่วงจังหวะเวลาของมัน ว่าเราจะทนได้นานแค่ไหน
อืม ครับอืม
อ่า คือความอดทนของคนเรามีขีดจำกัด
ครับ
ถ้าแม้นว่าเขานิสัยไม่ดี และเราลองทนดูว่าสักวันหนึ่งเขาคงเปลี่ยนนิสัยมั้ง
อืม ลองทน
แต่ปรากฏว่าจนเลยเวลาที่เรารับได้
อย่างงี้เหรอ? ครับ
เขาก็ยังไม่เปลี่ยน
อืม อา ครับ
อันนั้นน่ะความรักก็จะหมดสิ้นลงไปทันที
อืม
ดังนั้นถ้าเราจะรักใครสักคนหนึ่งซึ่งมี character flaw
ครับ
หรือมี dark side เราต้องพยายามเข้าใจว่าสิ่งนี้เขาปรับไม่ได้ เขาเปลี่ยนไม่ได้ และเราพร้อมจะยอมรับ
อืม
ถ้ายอมรับจะอยู่ได้แต่ถ้าทนไม่แน่
โดยที่ไม่ทน ครับใช่ อืม
ว่าจะทนได้นานแค่ไหนอย่างไรนะครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นจะรักใครอย่าใฝ่หา Mister Perfect หรือ Miss Perfect
<chuckles> ครับ
จงยอมรับว่าทุกคนมี Character Flaw ทุกคนมี Dark Side ของชีวิต
ครับ
และเรียนรู้ให้ได้ว่า Dark Side นั้นคืออะไร
อืม
Character Flaw นั้นคือจุดบกพร่องทางด้านลักษณะนิสัยคืออะไร
ครับ
และเราเข้าใจไหมว่าทำไมเขาจึงเป็นเช่นนั้น
อ
และเมื่อเราเข้าใจแล้วเรายอมรับได้ไหม
ื ม ครับ
ถ้าเรายอมรับได้ก็อยู่กับเขา ถ้าเรายอมรับไม่ได้ก็ออกมาจากนั้นซะ
อืม ใช่ครับอืม
นะคะ อย่าใช้คำว่าทน
ทน นอกเหนือจากนั้นเองเนี่ย ในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย บางครั้งเนี่ยพอเราใช้คำว่าทนมาเรื่อย ๆ วันหนึ่งมันเกิดการทะเลาะกันพี่อีท เกิดการแบบเถียงกัน ว่ากัน สุดท้ายเนี่ยไอ้ความที่แบบเก็บไว้ในใจเนี่ยมันก็ออกมาหมดนะ เนี่ยฉันทนมานานแล้ว ฉันทนเธอเป็นแบบนี้ ฉันทนเธอเป็นแบบนี้
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
เขาถึงบอกว่าคนเราเวลาทะเลาะกัน
ครับ
จะเถียงอะไรกันก็แล้วแต่
อืม
ขอให้นึกอยู่เสมอว่า ข้อความที่ใช้เถียงกันนั้น
ครับ
จะต้องไม่ใช่เป็นข้อความที่ทำลายความสัมพันธ์ เมื่อการทะเลาะนั้นจบลง
อืม ครับอา อันนี้สำคัญมากใช่ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เราจะพูดอะไรก็ตาม เราต้องการเคลียร์ปัญหานั้น
อืม
แต่เราไม่ต้องการทำลายความสัมพันธ์
อา ใช่
ดังนั้นประโยคที่จำเป็นเพื่อเคลียร์ปัญหาพูดออกมา
อืม
แต่ประโยคที่พูดไปแล้วจะทำให้เสียความสัมพันธ์ อย่าพูด
อย่าพูด ใช่ครับ
เก็บเอาไว้อย่าพูด
เพราะทะเลาะกันทีไรเนี่ย ก็จะเป็นแบบเนี้ย ทุกคนก็จะหยิบเรื่องราวอะไรก็ไม่รู้มาพูดกัน แล้วก็สุดท้าย
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
กลายเป็นเรื่องไม่ดีเลย
การตำหนิเขาและการทวงบุญคุณ สองอย่างนี้หลีกเลี่ยงให้ได้
เออ อันนี้สำคัญนะ พอแบบปุ๊บ
อ่า
ๆ โอ้โฮ ต ก็เคยทำอย่างนั้นอย่างงี้ให้ อย่างงี้เป็นอย่างงี้
ใช่ รถที่เธอขับเงินใครบ้านที่เธออยู่บ้านใคร นี่เริ่มทวงบุญคุณละ
โอ้ ครับ
นะ
อะ
แล้วบางทีก็ไปดูถูกเขาด้วย
อืม
มาตัวเปล่ามีดีอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นคำดูถูกไม่เอา
โอ้โฮ อืม ครับ
การทวงบุญคุณไม่เอา
ครับ
สิ่งที่ทำลายความสัมพันธ์ไม่พูด
อืม นี่ไง เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วเนี่ย ช่วงเวลาดี ๆ เราก็ควรจะคิดถึงช่วงเวลานั้นด้วยอะนะครับคุณผู้ชมครับ อะ มาอีกหนึ่งเรื่องนะครับ นะฮะ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เขาแฮชแท็กกวนอูมา เขาบอกว่า "เกิดเป็นคนถ้าไม่รู้จักบุญคุณคนที่มีพระคุณ ก็ไม่มีความเจริญ"
อันนี้แน่นอนละความกตัญ้ญูนั้นเนี่ยคนไทยเราก็มีคำนี้สุภาษิต
โอ ครับ
คนกตัญญูรู้คุณคนตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะ
อืม กตัญญูนี่มันเป็นคำที่มีความหมายมากนะผมว่านะคำเนี้ย
ก็คือหมายความว่าเราต้องสำนึกอยู่ตลอดเวลาว่าการที่เราเติบโตมาได้เราได้งานทำเรามีชื่อเสียงใครเป็นคนให้โอกาสเรา
ครับ อืม ครับ อืม
นะ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยพี่แบ่งคนที่มีบุญคุณเนี่ยเป็นกลุ่มใหญ่สามกลุ่ม
กลุ่มใหญ่ สาม กลุ่ม อา
กลุ่มหนึ่งคือพ่อแม่แน่นอน
ครับ แน่นอนผู้ให้กำเนิดและดูแลเราครับ
นะคะซึ่งอาจจะรวมญาติบางคน นะคะ
อืม
อันที่สองคือครูบาอาจารย์
อา ใช่ครับ ผู้ให้ความรู้
นะคะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยที่เราทำมาหากินอยู่ทุกวันนี้ก็หนึ่งมาจากการอบรมของพ่อแม่
ครับ อา
สองมาจากการให้ความรู้ของครูบาอาจารย์
ครับ
ส่วนกลุ่มคนที่สามลืมไม่ได้เลย
อา นั่นคือ
ผู้ให้โอกาส
ผู้ให้โอกาส ถูกต้องครับ
นะครับคือคนเราเนี่ยต่อให้เรามีความเก่งมีความสามารถแค่ไหนอย่างไรก็ตามแต่ถ้าไม่มีใครให้โอกาสเรา
ให้โอกาส ครับ
ในการที่จะได้แสดงความสามารถ
อืม
และใครจะรู้แล้วว่าเราเก่ง
อื
นะครับ
ม
เวลาเราพี่สอนเรื่องโอกาสพี่จะถามเด็กตรงๆโดยนำเอาเหล่าบรรดาพิธีกรเศรษฐีทั้งหลายมาถาม
ครับ อา
นะคะ
ครับ
พี่ก็จะถามเขาว่าคุณคิดว่าคนที่เก่งกว่าคุณไตรภพในประเทศไทยมีไหมเด็กก็จะตอบว่ามี
อืม ครับ
คุณคิดว่าคนที่เก่งกว่าคุณวิทยวัฒน์มีไหมคนก็จะตอบว่ามี
อืม อา
คุณคิดว่าคนที่เก่งกว่าคุณดูสัญญามีไหมคนก็จะตอบว่ามีเห็นไหมคนเหล่านี้เขาเป็นคนเก่งและสิ่งที่ทำให้เขาโดดเด่นจนกระทั่งเป็นเศรษฐีเพราะมีคนให้โอกาสเขาในการแสดงความสามารถ
อืม อืม
แต่คนที่เก่งกว่าเขาอีกหลายคนไม่ได้โอกาสนั้นจึงไม่มีคนรู้
ครับ อืม
ถามว่าใครสักคนหนึ่งที่จะมานั่ง
เออ
แล้วนั่งพูดนั่งคุยซักถามแขกเหมือนกับคุณไตรภพ
ครับ
เหมือนกับคุณวิทยวัฒน์เหมือนกับคุณดูมีไหม
อืม ครับ
มี
มี อืม
แต่คนเหล่านั้นไม่ได้โอกาส
อื
ดังนั้นเกิดเป็นคนจงกระตัญญูรู้คุณคนที่ให้โอกาสเราเสมอ
ม ใช่อันนี้สำคัญมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ เรายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจกันอีก เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียมเข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
โบกี้รักโลกค่ะ
รักโลกด้วยคนค่ะ
รักโลกเต็มอกเลยค่ะ
ถ้าเราไม่รักแล้วใครจะรักล่ะคะ
รักมานานแล้ว
และยังรักไม่เปลี่ยน
เพราะวาโก้ทุกตัวเราผลิตด้วยความรักโลก วาโก้ Love Earth รารักโลก Not a collection, it's our mission.
เธอ ใหญ่จัง อาหา แน่นจริง
ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาสลิดเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ร้องแจ๋ว
Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียมเข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
สนับสนุนโดย The New Mu X Be Uncharted โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ Love Earth Not a Collection It's our mission.
กลับมาช่วงที่สองของรายการนะครับเมื่อสักครู่นี้เรื่องของการความกตัญญูนะเราก็ต้องรู้จักคนที่เป็นผู้ให้นะฮะก็พี่ก็แบ่งเป็นสามกลุ่มด้วยกันอย่างที่กล่าวไปนะครับคุณผู้ชมครับมาอีกหนึ่งเรื่องนะฮะอันนี้เดี๋ยวผมอ่านยาวๆกันก่อนนะให้ทุกท่านได้ฟังกันก่อนนะครับเขาบอกว่าอดทนให้ได้ดั่งก้อนหิน ติดดินให้ได้ดั่งต้นหญ้าเข้มแข็งให้ได้ดั่งเหล็กกล้าอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอให้เหมือนดั่งสายธาราจะกี่คำพูดจะกี่คำนินทาก็เพียงแค่ลมปากที่ลอยมาแล้วก็ลอยผ่านไป
อ่ะมาแยกแยะ
อดทนให้ได้ดั่งก้อนหิน ติดดินให้ได้ดั่งต้นหญ้า
เอาครึ่งแรกก่อนสิ
อา อดทนให้ได้ดั่งก้อนหิน
อ่า
ครับ
คือหินเนี่ย
อา
อยู่บนพื้น
อา มันอยู่บนพื้นมันก็หนัก
จะมีคนเหยียบย่ำอยู่ตลอดเวลา
<coughs> อา ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมนุษย์เราหนีไม่พ้นที่จะโดนคนเหยียบย่ำ
อืม
ทีนี้ถ้าเราทนความเหยียบย่ำไม่ได้
โอเค ครับ
เราก็จะไม่อดทนกับการที่จะต้องต่อสู้
ต่อสู้ อา
ดังนั้นเนี่ยละครไทยจึงให้นางเอกเนี่ยมีลักษณะเป็นหิน
อืม ครับ
เอาผ้ามากองให้ซักซัก
อ้าว อา
เตะน้ำหกเช็ด
เช็ด ใช่
เขามีความอดทนสูง แล้วตอนจบเป็นไงคะ
อ๋อ อา
นางเอกได้ดีนะคะเออมา
ได้ดีแต่งงานแต่งกายเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตครับ
เพราะฉะนั้นเธอทำตัวเป็นหินให้คนเหยียบย่ำโดยไม่รู้สึก
อื
นี่ไงอดทน
ม อดทนให้ได้ดั่งก้อนหิน
คือเราไม่มีวันที่จะหลุดพ้นจากคนเหยียบย่ำเราหรอกในโลกนี้
อ๋อ อืม
ยิ่งเวลาที่บ้านเมืองมีการแตกแยกโอ้ยก๊อปปี้ฝ่ายตรงข้ามเหยียบย่ำเสมอแหละ
ครับ อา
เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังว่าเมื่อเราโดนเหยียบย่ำไม่ว่าจะโดยเพื่อนร่วมงานโดยครูบาอาจารย์ที่ไร้เมตตานะคะ
อืม
เราจะต้องทนให้ได้
อือฮึ
โดยเราต้องรู้จักตัวเราเป็นอย่างดี
ครับ
ว่าที่เขาทำกับเรานั้นเนี่ยเรายังสู้ได้ไหม
อืม
นะคะ
ครับ
ถ้าสู้ได้ทน
อืม
และสักวันหนึ่งผลของการต่อสู้มันจะเกิดขึ้นเอง
จะเกิดขึ้นเองนะครับ
อ่ะ
นะฮะ ติดดินให้ได้ดั่งต้นหญ้าครับ
อย่าไปอยู่บนหอคอยงาช้าง
ลงไม่ได้นะ
สวนกับสวนกับติดดินคือบุตรอยู่บนหอคอยงาช้าง
ใช่ครับ
ทำตัวสูงส่ง
อืม
มีอุดมการณ์อันเลอเลิศ
ใช่ อย่างงั้นอย่างงี้
แต่มันไม่อาจจะเป็นจริงได้
อา
นะคะทำสิ่งที่หลายคนนั้นเนี่ย
ครับ
เข้าไม่ถึงเขาเรียกคนบนหอคอยงาช้าง
อืม อา
แต่หญ้าเนี่ยมันอยู่ติดดิน
ครับ
นะคะ
ใช่
แต่ถามมีประโยชน์ไหมก็มีประโยชน์
อืม
ถ้าเอาความสวยงามมันก็ใช่
ใช่ครับ
เอาความนุ่มเท้ามันก็ใช่
ก็ดูสวยงาม อา นุ่มจริง
อ่า
อา
เพราะฉะนั้นคนเราอย่าทำตัวสูงส่ง
อา ครับ
นะคะ
อืม
ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า down to earth
Down to earth
ก็แปลว่าติดดิน
อืม
นะเราต้องเป็นมนุษย์ติดดิน
ครับ
อย่าทำตัวเป็นคนเรื่องมากเรื่องเยอะ
อืม
ไอ้โน่นก็กินไม่ได้ไอ้นี่ก็ใช้ไม่ได้
ครับ
นะร้านแบบนี้ฉันไม่เข้าอาหารแบบนี้ฉันไม่กินเสื้อแบบนี้ฉันไม่ใส่คนอย่างนั้นฉันไม่ครบ
อืม
นี่แหละ
อ๋อ เรื่องเยอะ
เออเรื่องเยอะ
อยู่บนหอคอยงาช้าง
อ่าอยู่บนหอคอยงาช้าง
ครับ
นะครับพี่เคยมีเพื่อนนะ
ติดดินไม่ได้ครับ เป็นไงครับ?
ไปเที่ยวต่างจังหวัดกัน
อา ครับ
เราก็เข้าเช็คอินเสร็จเรียบร้อยพักผ่อนก็นัดหมายกัน
อืม
ตอนเย็นจะไปกินข้าว
อืม
คนอื่นก็ลงมาเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรสดชื่นสดชื่น
เรียบร้อย ครับ
เธอลงมาหน้าตาหงุดหงิดมาเลย
<chuckles>
เอาตั้งแต่เช็คอินบอกให้พักตอนเย็นฉันไปกินข้าวอะไรล่ะนี่อยู่ในชุดเดิมเลยเหรอ
อืม
ก็ฉันยังไม่ได้อาบน้ำอ้าวทำไมไม่อาบล่ะ
อา อา
ฉันลืมซื้อสบู่เขาเอ่ยชื่อสบู่เด็กมา
นี่นั่นโน่น
อ่า
ครับ
ก็โรงแรมเขาก็มีให้
เออ อาบไปก่อน
แล้วทำไมเธอไม่ใช้ไม่ได้อยู่เพ
<chuckles>
พี่บอกเพื่อนๆบอกเราจับมันขึงพืชไหม
<chuckles> เอาสบู่โรงแรมนะ
แล้วเราก็เอาสบู่ยี่ห้ออื่นชโลมตัวมันแล้วดูซิผื่นจะขึ้นมันไหม
<laughs> เออ
เรื่องมาก
เออ
ใช้คำว่าเรื่องมาก
จะต้องอย่างงั้นอย่างงี้
เอ อ
ครับ
คือไม่ติดดินไง
อืม
นะคะ
แล้วก็ไม่ปรับนะ
อ่ะพี่ขับรถไปต่างจังหวัด
ครับ
<coughs> หิวตรงไหนพี่ก็กินตรงนั้น
อาได้ใช่
จะเป็นห้องแถวจะเป็นแผงจะเป็นซุ้ม
อืม
กินได้หมดแต่คนรถเล่าพี่ฟังว่ามีคนบางคนพอไปด้วย
ครับ อืม
ไม่เอาอ่ะไปหาอะไรกินในร้านภัตตาคารหรือว่าร้านดูดีๆดีกว่าริมทางอย่างนี้ไม่ยากอ่ะ
<chuckles> เออ
ไม่ใช่คนรวยนะ
ครับ
ไม่ใช่คนรวย
อืม
หนึ่งเธอไม่กินร้านที่เป็นซุ้มเป็น
อ๋อ ริมทางต่าง ๆ นะ มันก็จะมีซุ้ม
อ่า
มีนั่นมีนี่
อ่าหรือเป็นรถเข็นอะไรกันเลย
เป็นรถเข็น เป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรต่าง ๆนานา
ใช่
อย่างงี้ ครับ
ต้องเป็นเป็นร้านที่ดูดี
อา
อันที่สองเธอไม่กินกับข้าวเก่า
อ๋อ กับข้าวเก่า อา บางทีทำเอาไว้ตั้งแต่เช้า ตั้งแต่สาย ๆ อะไรก็ว่าไป
ไม่ใช่กับข้าวเมื่อวานที่กินไม่หมดกินไม่หมดไงพี่กิน
เมื่อวานเนี้ยนะ เอามาเสร็จแล้วก็มาอุ่นใหม่ได้
แล้วก็มาอุ่นกิน
มันก็ยังอร่อยอยู่อ๋อ
อ่า
ไม่เอา
ไม่กินต้องกินของใหม่อย่างนี้เขาเรียกไม่ติดดินพวกตีนลอยอืม
เออ อ๋อ
ชีวิตลำบากนะจะบอกให้ก็พี่สิ่งหนึ่งนะที่พี่คิดว่าเวลาพี่ไปถ่ายหนังถ่ายละครเนี่ย
ครับ
คนที่เขาจ้างพี่เนี่ยเขาจะรู้สึกสบายใจ
อืม
กองถ่ายมีอะไรพี่ก็กิน
อะไรก็ได้นะ
ใช่
ง่าย ๆ
อะไรที่กินไม่ได้เราก็ไม่กินเพราะว่ายังไงก็ตามกองถ่ายไม่เคยมีอาหารจานเดียว
อืม ใช่
เขาจะมีสามสี่อย่าง
ใช่
เรากินไหนได้เราก็กินอันนั้น
อืม
แต่บางคนอีอะไรอ่ะอื
<laughs>
มไม่อยากกินสักอย่างเลยอ่ะ
อืม
อย่าคนอย่างเงี้ยฝ่ายธุรกิจก็ดีแม่ครัวก็ดีเขาจะคุยกัน
แม่ครัวอา ครับ
อย่าเอามาอีกนะ
<chuckles> เออบางทีมันสร้างความวุ่นวายให้กับท่านอื่นนะ
มันเยอะไงมันเรื่องมากไงวีนแตกไง
ใช่ อืม
ไม่ติดดินนะอ่ะ
ไม่พกมาเองเหรอครับอย่างเงี้ย
บางคนทำบางคนเขารู้
อ๋ อ ครับ
เขารู้ตัวว่าเขาเรื่องมาก
อืม
ก็ยังดียังรู้ตัวนะ
ยังดีก็เอาพกมาเองก็ได้
เขาก็แวะซื้อค่ะ
อาตามที่จากอยากกิน
โอ้ยแต่พอเขาซื้อนะคะเขาจะบอกเลยนะคะเขาไปตลาดไหนมา
ครับ อ๋อคุยเรื่องตลาดเข้าไปอีก
อ่าอ่าอันนี้จากนี้อันจากนี้จากร้านนี้คือนอกจากเอามาเองแล้วต้องให้เรารู้ด้วยว่า มาจากตลาดอันสูงส่ง
<chuckles> ใช่
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออตลาดนี้ราคาสูงอยู่นะอะไรอย่างงี้นะ
อ่า
<chuckles>
สลัดพวกนี้เหรอ
อา
กินหลักนี่นี่นี่ของฉันออร์แกนิกล้วนๆเลยจากตลาดนี้
อ๋อแบบนี้นี่เองอย่างงี้
และอีกอันหนึ่งเนี่ยน้ำสลัดของพวกเธอเหรอโอ้โห
เออ
ทำจากโรงงาน
อา
นี่ของฉันนะคะ
ครับ
ไม่ถูกนะคะ
เออ
homemade ค่ะ homemade
Homemade เออนี่ทำเลยนะทำกับมืออย่างงี้
นี่เป็นอย่างนี้
อ๋อไม่ใช่แค่เอามาเปล่าๆนะ
โอ้ย
<chuckles>
เด็กมาถึง นินทาแล้ว เรื่องมาก
<chuckles>
ยุ่ง
อืม
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
เฮ้ยนี่ก็ต้องระมัดระวังนะเรื่องนี้นะ
คืออย่าไปให้คนเขานินทา
อืมอะไรก็ได้ก็ว่ากันไปง่ายๆแบบนี้
เอออะไรให้มันง่ายไว้แล้วกัน
ครับ เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งก่อนนะเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าครับ
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
โบกี้รักโลกค่ะ
รักโลกด้วยคนค่ะ
รักโลกเต็มอกเลยค่ะ
ถ้าเราไม่รักแล้วใครจะรักล่ะคะ
รักมานานแล้ว
และยังรักไม่เปลี่ยน
เพราะวาโก้ทุกตัวเราผลิตด้วยความรักโลก วาโก้ Love Earth บรารักโลก
Not a collection, it's our mission.
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียมเข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
เธอ ใหญ่จัง อาหา แน่นจริง
ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาสลิดเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ร้องแจ๋ว
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
หืมซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
สนับสนุนโดย The New Mu X Be Uncharted โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ Love Earth Not a Collection It's our mission.
กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายนะครับแหมเราอีกสักอันหนึ่งแล้วกันนะฮะเขาบอกว่าเข้มแข็งให้ได้ดั่งเหล็กกล้าครับ
อ่าแน่นอน
อาเหล็กกล้านี่มันแข็งเหรอ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตนี้มันมีอะไรที่ต้องสู้เยอะแยะ
ครับ
ถ้าเราอ่อนแอทางร่างกายและจิตใจเราก็สู้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแข็งแกร่งดังเหล็กกล้า
อืม อืม
สุดท้ายว่าไงนะ
โอ้ยังอีกหลายอย่าง
อ๋อเหรออ่ะงั้นมาต่อคราวหน้า
<chuckles> ใช่ๆใช่
อ่าเพราะฉะนั้นคนเรานะ ชีวิตนี้
อืม
ไม่มีอะไรที่ง่าย
ครับ
เราต้องมีแต่ความเข้มแข็ง
อืม
แต่ความเข้มแข็งเนี่ย มันต้องมีทั้ง physical strength แล้วก็ mental strength
ครับ
คือร่างกายก็ต้องแข็งแรง
อืม
สภาพจิตใจก็ต้องแข็งแรง คำว่าร่างกายแข็งแรงก็คือไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้
ไม่เจ็บไม่ป่วยใช่ครับอืม
นะ ดูแลรักษาสุขภาพร่างกาย
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ความแข็งแกร่งแข็งแรงทางจิตใจ
อืม
ก็แปลว่าไม่หวั่นไหวอะไรง่ายๆเวลาอะไรมีกระทบต้องรู้จักในการที่จะ
อ๋อคือจิตเราต้องแข็งแรงครับอืม
สุขุม
ครับ
ไม่เอะอะมะเทิงโวยวาย
อืม
อย่าย่อท้อ
อืมนะครับคุณผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่ดีในสัปดาห์นี้แล้วก็เป็นคำสอนที่ดีเลยทีเดียวนะครับทั้งหมดทั้งมวลแล้ว ถ้าเราสัมผัสได้นั่นก็คือจิตใจของเราต้องเป็นจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับผมก๊อปปี้จิรัฐวัฒน์และอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาเราลากันไปก่อนสวัสดีครับ